โอ้ยอยู่พี่ตรงนั้นมันปล่อยเลยพี่วิ่งดี
เอายินดีต้อนรับเข้าสู่ Thaitae Super league สองพันสิบหกในศึก Division หกระหว่าง เด็กสร้างในชุดสีฟ้ากับ I smart ในชุดสีดำ เล็กแรกเป็นไงไม่รู้ฮะ เสมอนะ อ๋อเสมอนะ โอ้โห แม่ เรารู้จักกันน้อยเกินไปนะบางที บางทีเรารู้จักกันน้อยเกินไปเมื่อกี้ฮะ อะไรผมคุยกับพี่ไงผมคุยกับพี่อะคุยแค่นี้พอ
อยากไปเข้าสาร
อะไรฮะไม่เกี่ยวอย่างไปเข้าสารนะเรารู้จักกันน้อยเกินไปฮะ ดูจากตัวผู้เล่นแล้วฮะ เรารู้จักกันน้อยเกินไปจริงฮะ
เฮ้ยแต่จริงพี่ลิงหาคนแทนในโอ๊ตโอ๊ตไม่มาเอาเปล่า
เอา
หาคนมีชุดด้วยหาคนเนี่ย
หาอะไร
มีชุดด้วยเอา
เอาเอาพูดพูดให้จริงเถอะเอาให้จริงกันเถอะ
ไม่โอ๊ตไม่มาเห็นปะเนี่ย
อ่าไอสมาร์ท ลูกไหนลูกไหนครับ สีทองสีทองเดี๋ยวลงไม่ได้ เนี่ยพี่เข้าใต้อุโมงค์เนี่ยเปิดอยู่มั้งเปิดอยู่บ้างทางเนี้ยเปิดอยู่เข้าเนี้ย เด็กสร้าง อ่าฮอน การ์ดมาใครวะนักเตะใหม่วะใครวะคนเนี้ย การ์ด การ์ดมาอ่าไม่ดีนะย้อนหลังออกหลังไป
นี่ขนาดกูมองเห็น
ภูมา อะไรวะ มองเห็นอะไรวะ นี่หมายถึงอะไรเนี่ย หมายถึงอะไรเนี่ย
ลูกที่โดนยิง
เป้า มากัด กัดมาวิทูล วิทูลมาเป่าอ้าวขาอ่อนนะเนี่ยนะ ไม่รู้อะ โอ้โหยังไงวะ
หมดอ่ะดึงไปหมดเลยเดี๋ยว
อ่าเม้งเสียงคือหลังอ่ะ เปิดได้วันนี้เอาบอลลงไหวได้ฮะสิบเอ็ด ไม่ดีออกข้างไป พี่ทูล พี่ทูลมากัส กัสตากมาลูกนี้ ฮอน ฮอนมาหนุยหนุยเบิร์นมาพี่ทูลยิงตายอ่ะ ตั้งแต่ฮะอยู่ไหนฮะอยู่ทางนู้นนะพี่ลูก โยนมา กับตัน เราไม่ได้ฮะ วางทางซ้ายยี่สิบ เปิดตรงกลางอ้าวไม่ดีฮะ ยิง เป้าฮอนฮอนเบิร์นมาวิทูลวิทูลออกซ้ายฮอนฮอนเจมมาหนุ่ยยิงเรียบร้อยฮะหนึ่งประตูต่อศูนย์ อ่า ไม่ไหวบอกไม่ไหวนะ แม่ขาขาอ่อนล้มไม่ดูแล้วนะ อ่ะ นี่เรามาท้วงอะไรกันเนี่ย เปิดมา เจมาเป่ากลับไม่ได้มง ผู้สาวตัวเราไม่ได้ฮะ โยนยาวมาการพังออก คือหลังมากัปตันกัปตันเปิดมาไม่ดีฮะจับบอลแรกไม่ได้ ใครวะ พี่ลุงไออีกตัวหนึ่งมันชื่ออะไรไอตัวนู้นอะ ที่อยู่ยืนยืนหน้ากัปตันอะ
ฟอร์ดเหรอ
ฮะ
เปา
ไม่ใช่ดิ ไอ้รองเท้าเขียวอะ
ไอฟอร์ดไอฟอร์ด
ฟอร์ด
ต้องบินแล้ว
ฮะ
ต้องบินแล้ว
อย่าพูดเลยเรารู้จักกันน้อยไป <laughs> เปิดออกมา อ้าวแล้วเหมือน เน็ตตัดเปล่าพี่ เปิดมาในวันนี้อ้าวพลิกตัวให้หมายเลขเก้าไอสมาร์ท ไม่ดีฮะ มาพี่วิทูล วิทูลมาเป่า เป่ายิงลูกนี้ เน็ตหลุดป่ะ
ดูเหรอบินมาทางนี้
ดูดิ
ได้ป่ะ
ดูดิแป๊บนึงแป๊บเดียวแป๊บเดียว รอแป๊บเดียวแหละ
การเอาบอลการ บอล
เผาติดเหม็งเหม็งออกมาหมายเลขเก้า ปั่นลูกนี้ ยังไงฮะ ไม่โดนใครออกหลังไป สั้นมากัด กัดมาฮอน มากัดอีกที กัดที่มาตรงกลางวิทูลพลิกสวยฮะจังหวะนี้วิทูลวิทูลยังได้อยู่ แอนบอล เล่นเร็วให้สมาร์ทมาหมายเลขเก้า เปิดมา ยังไงยังได้อยู่ แต่ไม่ดีฮะ การโยนมา สวยบอลลงสวยแล้วก็ยิงเรียบร้อยฮะสองศูนย์ แม่ จุดโทษไม่ยิงอย่างนี้นะวัน ค่อยๆกิ้ง <laughs> มาสิบสามนาทีสองต่อศูนย์ เปิดมา อยู่แล้วมาเม้ง เม้งมาทางซ้ายหมายเลขเจ็ด ยิงติดบล็อก หนุ่ยคือหลังมาเป้า เป้า เป้าออกขวาไม่ดีฮะ ทุ่มมา วิทูลขึ้นมากัด กัดมาฮอน ฮอนมากัดเบิร์นมาตรงกลางวิทูล แล้วออกซ้ายมาเด็กสร้าง เอ็มาหนุ่ยหนุ่ยมาปอดไม่ถึงฮะ ไอสมาร์ทหมายเลขเก้าต่อให้ได้ข้างหลังวางด้วย ฟาวข้างหลังฮะ กัปตันทีมแหวกมายิงติดบล็อก ฮอนฮอนเปิดมาเป่า เป่าเหยียบลูกนี้ เอาดูไปทิ้งวันนี้ เด็กสร้าง พี่ดูยิงซ้าย แม่ซ้ายก็มา นะลูกทุ่มนะ ถอนยิงเนี่ย สิบห้า ไอสมาร์ทโยนมาไม่ดีออกหลังไว้ การเบล การเบลเปิดมาโดนอากาศไม่ได้ยังได้อยู่ฮอนฮอนมาวิทูลวิทูลสายก็มา พี่ผมถามหน่อยดิ พี่เอาออกมาทำไม
มาเอง มาเองเขาบอกเขาหายแล้ว
หายแล้วอะไรยิงแต่ซ้ายอยู่นะ แต่จะพักให้หายดีไปเลยเดี๋ยวก็เลื้อรังก็ซวยอีก วิทูลไม่ดีฮะกัดกัดบอลลูกนี้ กัดมาเออ นะฮะทำลั่นออกไปฮะลูกลูกไปสมาร์ทเหม่งดูมา ยิงลูกนี้ กัปตันรับปาดไว้แม่ สามลูกนี้ไม่เข้าฮะ ฮอนฮอนกระโดดมาตรงนี้ เบา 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 เบาแหวกมาเองไม่ดีฮะ ไอ้สมาร์ทจับไม่ได้หมายเลขสี่ ลองยิงติดล็อก สายเปลววางออกหลังไป อ้าว ยังไงฮะ อ๋อนอกกรอบนะ มาดูฟรีคิกก่อนนี้ ฮัลโหล ว่า ฮัลโหล เหลือเลิกแล้ว อยู่สนามเหลือนี่ครึ่งแรกอยู่อ่ะอีกครึ่งหนึ่งก็หมดละ เกี่ยวอะไรอ่ะมีแต่ก๋วยเตี๋ยวหมูอะไรตรงนี้ ไม่หมูก็โกเด้งหรือไม่ก็ไทยสี่อ่ะ ตรงไหน ก็วันนั้นก็วนให้ไปก็มันปิดแล้วอ่ะ เออ อันนี้เดี๋ยวดูไปให้เดี๋ยวโทรไปเลิกอ่ะ ห้านาทีสองตัวศูนย์วิทูล ไอสมาร์ทโยนยาวมาลูกนี้เก็บไว้ได้ เปิดมา แฮนด์บอล เป่า การเปิดมาลูกนี้หนุ่ยอะไรมึงวะ เหม็ง บริเกตเปิดมาลูกนี้ ฟอร์ดล็อกลูกนี้ไม่ดีนะโดนสกัดไม่ได้ การเตะมาลูกนี้เป่ามง เม้ง เปิดมาหลอกลูกนี้สวย ยังได้อยู่สิบเอ็ดยิง ไม่ดีนะจังหวะนี้อุตส่าห์ทำจังหวะอุตส่าห์ทำไปได้สวยนะฮะจังหวะสุดท้ายไม่ดีพอฮะ ยังสองต่อศูนย์ วิทูล วิทูลมากัด กัดเบล ตากลูกนี้มา ไม่รู้นะออกหลังไป ไอสมาร์ทเม้ง เม่งเม้งมาสิบเอ็ด ยังไง เด็กสร้างแย่งไม่ได้เติมมาตรงกลาง ทีมมาทางซ้ายยี่สิบยี่สิบเปิดมาสิบเอ็ดสิบเอ็ดแจมายี่สิบ เปิดออกมากลางเข้ากลางมา วิทูล วิทูลเปิดมาเป่าเป่ามาวิทูล วิทูลมากัด กัดเปิดมาเป่าเป่ามาวิทูล เป่า วิทูลเปิดมา หาลูกทุ่ม เด็กสร้างทุ่มมาหนุยหนุย หนุยมากัด กัดกัดแหวกกัดจะแหวกยังไง ทิมมา แม่เป่าไม่ทันนะ ทุ่มยาวมาลูกนี้มงกัปตันไปไม่ได้ ฮอน ฮอนมาหนุยหนุย หนุยยกลูกนี้มง โอ้ ดูน้องนะไหวไหมฮะ เบงออกมาซ้ายหมายเลขเจ็ดที่มาตรงกลางสิบเอ็ดไม่ดีอะ ไอ้สมาร์ทก็ จังหวะสุดท้ายไม่ดีพอฮะ เปิดมา หาออกไว้ได้ การคว้างยาวมาฮอน ไม่ดีอะ ยิงตรงนี้ สาเบล สาเบลเปิดมายังไง ปั่นลูกนี้ ไม่ตรงนะออกหลังไป สมาร์ทโยนมา มง เข้ามือกัปตัน กัปตันก็คว้างคืนไปหนุ่ยพังออกมาฮอน มาหนุ่ยหนุ่ยดึงไว้หนึ่งจังหวะ ติด หนุ่ยดึงมาเป้า เป้ามาหนุ่ยหนุ่ยเปิดติด อ่าจะมาหมายเลขเจ็ด เปิดมาติด
อยากเล่นเหรอ โอ้เดี๋ยวให้นุ้ยถ่ายวิดีโอ
เล่นแม่ ยิงตรงนี้ หมดแล้วงานทุกแล้วฮะ